ไม่ไง
โอ้โห
ไปขุดปูโอ้มันที่ขุดเขาบ่เหรอ
โอ้ยแห้งยังว่า
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องไป ขุดอีปูเด้อไม่ใช่บุญกับไม่ใช่จันมานี่เซียวเล่า สองเซียวครับสิไปขุดปู ไปครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งเด้อครับเด้อ
เรื่องได้เรื่องว่าไว้กูนำเด้อ
<laughs> ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปขุดปูนะครับเด้อนี่เพิ่นเพิ่นสิไปขุดปูแข่งกันว่าซั่นว่า อันนี้ก็หกสิบกว่าแล้วครับแข็งแรงขนาดเลยครับ
เขาตัวอันนั้น
ฮะ
เดี๋ยวใส่ถุงยางไปเลยกูไปตำใส่
ก็บอกไป
เนี่ย
ไอ้แกนขนาดเลยวะ
แย่ขนาดนี้นั่นน่ะ
สองหูเลยตัวเนี่ย
สองหูดิ ฮะ
สองหูเลยติ
สองหูเลยต้องไปถึงอยู่บ่บุนี่อยู่อัน หายจากหูบ่บุ
นี่ครับหากินแบบอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อพี่น้อง เพิ่งเอาลำบากทำใด ลูกเต่าอยู่บ้านก็ส่งเงินมาหลายๆโหลด <laughs>
แม่น
มาซื้อเอากินโหลดเนาะไม่ใช่เนาะ
แม่นลำบากตัว
เออ
ลำบากหาจะมาขึ้นหาไตเทียดเถอะตัว
เออไม่ใช่เราเจ็ดสิบกว่าเลยเด้อครับนี่เจ็ดสิบใส่แล้วไง
เจ็ดสิบซื่อๆนี่ล่ะ
เจ็ดสิบเหรอเจ็ดสิบเหรอครับนี่ยัง
เจ็ดสิบที่นี่ล่ะ
มาขึ้นไปใต้เขียดบ่
เมื่อคืนบ่ได้ไปเสียดายนี่
คือบ่ไปเขียดไปหลายหนึง
อันค่าไฟได้แล้วอันเด็กน้อยบ่ได้ไปเขาบ่ไปจ่อย ไม่
สุดยอด
ไม่
นั่นดีนั่นดีต้องไปอีกอยู่
ปวดมึงมาเขียนเปียง
มาลุ้นครับ อันดีหัวน้ำแล้วเอา ลุ้นแล้วไม่ลุ้นแล้ว
โอ้ยเห็นล่ะ มา อยู่บ่ล่ะชิว ฮะ มันมีแต่น้ำติ
อยู่ปะ
ฮะ ไม่ ไม่มันกันชิว ไม่มัน บ่มี
เออ
บ่มีแล้วบัง มีแต่น้ำซื่อๆบ่มี บ่มีสำลักปะ
เออไป
บ่มีกระเป๋า
เฝ้าครับเฝ้า
มันเป้าแล้ว อยากโม่มันอยู่ไสอันนี้
เอา
อยากโม่
เอาเนี่ยเดี๋ยวเก็บหมูอีกต่างหากครับ
นี่เด้นี่เด้ นี่แม่ได้แม่ได้แม่แม่ได้แม่ได้แม่ได้แม่
เอ อ ได้ทำกันเลยได้ทำกันเลย
อืมมันหลายจังหูเป่า
นี่ครับให้เรากลับมาขุดด้วยกันครับ
หมอ
ขุดยังอีกมันออกไปแล้ว
พูดแล้วหมอนั่นแหละสิไรไร
บ่
นี่คนหลายคน ไม่ใช่พ่อจำหูเป่า นี่ก็มีบ่มีดอกคือเขียนมาอยู่แล้ว
เออ โอ้ได้หอดกบตัวนี้
ตัวกบตัวหนึ่ง
นี่ได้กบหน่อยตัวนึงครับ
เออกบหน่อยตัวหนึ่ง อยู่น้ำหูปู
<laughs>
บ่อยู่จ่อยทิว
นี่วะ
มันขุดขุดมันอีก มันหลายจังหูเป่ายังวะ พี่ดาวกับมาสิ
บัวมากกับไอ้แตง
โอ้ โอ้ยบ่มีดอกคือ
ไปหาผู้ไหม
แยมต่อ เมีย เมีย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 กินน้ำก่อน
<laughs> เจ็ดสิบเด้อครับนี่ครับนี่พี่น้อง
ไปบ้านหยัง
เจ็ดสิบเด้อครับเด้อยายเขานี่
ลองเบิ่งกันแล้ว
ยายพ่อเลี้ยงนี่แหละครับบ้านใกล้ๆกันครับ